ขึ้นโชว์บนเวทีครั้งแรกนะคะ หลังจบการแข่งขันสำหรับ ห้า หนุ่มจากเวที LAZ iCON ต้าห์อู๋ ออฟโรด ไดร์ม่อน เจลเลอร์ และเป็นต่อค่ะ ได้ขึ้นโชว์บนเวทีในงาน JAPAN EXPO THAILAND สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่ เจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งก็ถือเป็นโชว์แรกหลังจบการแข่งขัน งานนี้ทั้ง ห้า หนุ่มก็ได้เผยความรู้สึกหลังได้ขึ้นโชว์บนเวทีต่อหน้าแฟนคลับว่าดีใจและตื่นเต้นมากๆ
สวัสดีครับพวกเรามาจากรายการ
สวัสดีครับ LAZ iCON สวัสดีครับผมออฟโรดกันพลครับ
สวัสดีครับผมเจริญกิติมุขครับ
สวัสดีครับผมต้าอู่พิทยาครับ
สวัสดีครับผมไดมอนด์นรกรครับ
สวัสดีครับ เป็นต่อจิรพัฒน์ครับ
ครั้งนี้เป็นงานครั้งใหญ่ครั้งแรกเลย เออ
ใช่ครับที่ครับ
ก็สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันมันตื่นเต้นตรงที่แบบว่าเราแบบเราจบรายการมาใช่ไหมแล้วก็เราได้ซ้อมในเวลาที่น้อยมาก
ใช่
มันเป็นอะไรอย่างหนึ่งที่มัน challenge เหมือนในรายการเลย
ท้าทายมาก
ใช่ แต่รอบนี้แบบมันมากกว่าเดิมหน่อยตรงที่แบบมีคนดูด้วยใช่ไหมเจเลอร์
ครับผมด้วยความที่เหมือนแบบเวลาซ้อมเราก็น้อยนิดนึงอะแหละ <laughs> นะครับผมเราก็ต้องใช้ความอ่าซ้อมหนักแบบต่อวันนะมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราก็อยากให้คนที่มาดูเราอ่ะแบบได้รับอะไรดีๆกลับไปได้รับความรู้สึกดีๆดูโชว์ดีๆกับพวกเราครับผม
ใช่ครับ ก็เรียกได้ว่าคือประสบการณ์ครั้งนี้มันต่างจากในรายการแบบแบบชัดเจนเลย เพราะว่าหนึ่งคือเราให้ไปเราเรามีคนรับแบบมีแฟนๆเรามีเสียงกรี๊ดเรามีคือเรารู้สึกอิ่มอิ่มใจมากเลยครับ
พอเรามาตรงนี้แล้วเราก็เห็นว่าทุกคนกำลังแบบเต็มที่อยู่ใช่บางคนแบบมาก่อนเราด้วยวันนี้มากันตั้งแต่เช้าเลยอะไรเงี้ยเราเห็นเราเห็นทุกอย่างเลยแล้วเรารู้สึกว่าทุกคนก็เหนื่อยเพื่อเราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแบบไม่ว่าหลังจากนี้เราจะทำอะไรติดตามผลงานอะไรเงี้ยเราก็อยากเหนื่อยเพื่อทุกคนเหมือนกัน
อยากจะบอกว่าขอบขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่มารอพวกเราตอนนี้เพราะว่าคือทุกคนเป็นพลังบวกให้กับพวกเราที่จะทำใน stage ต่อๆไปครับ
ใช่
ใช่
ขอบคุณมาก เอาเป็นว่าถ้าเหนื่อยก็มองหน้าพวกเราเดี๋ยวพวกเราจะคืนความสุขให้ทุกคนเองเออเราเราคิดว่ามันเกินคาดสำหรับพวกเราในในโลกโซเชียลต้องจริงๆไม่ได้ต้องบอกว่าพวกเราแข็งแกร่งแต่ต้องบอกว่าบ้านทั้งห้าบ้านของเราแล้วก็บ้าน LAZ iCON เนี่ยแข็งแกร่งมากก็ต้องขอบคุณด้วยขอบคุณที่แบบว่ารายการจบแล้วยังไม่จบยังคงยังอยู่กับพวกเราต่อ
ใช่แฟนๆรายการแฟนๆรายการคือ support พวกเราดีมาก แล้วก็คอยอยู่ข้างเรามาโดยตลอด มันรู้สึกแบบอ่บอุ่นจริงๆ
ใช
ต่อให้รายการนี้มันจะจบแต่ว่ามันเป็นความทรงจำที่ดี แล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆสำหรับพวกเราทุกคนใน LAZ iCON แล้วก็พวกเราทั้งห้าคนด้วยครับ
ใช่
อย่างเทรน Twitter อย่างเงี้ยมันมันขึ้นด้วยตัวเราเองไม่ได้อยู่แล้วใช่
ใช
มันต้องแบบเป็นแรงจากทุกๆคนจริง
่
ๆ
เราเราขออย่างเดียวสุดท้ายเพลงเดบิวต์พวกเรายี่สิบสี่ชั่วโมงล้านหนึ่งได้ไหมล่ะเออ
เออ ขอแล้วล่าสุด
เอาคุณก็รอดูสิครับ
หุย ต้องรอดูเลยเรามีแน่นอน
มีแน่นอน
แผนเรานี่วางกันแล้วแบบนี้เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยวางแผนเหรอพี่
วางเล็บตัวเองอ้ายอะไรวะ เรา ไม่ใช่ความกดดันแล้ว มันกลายเป็น passion ให้พวกเรายิ่งอยากทำให้มันดีมากขึ้น
ใช่
มันยิ่งเป็น passion ให้พวกเราอยาก อยากออกมาในภาพที่ดีมากกว่าเดิมอีก
ใช่ มันยิ่งรู้สึกว่าพอเราทำผลงานออกมาแล้วจะมีทุกคนคอยสนับสนุนอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ยังอยากที่จะทำมันออกมาให้ดีให้กับให้สมกับที่ทุกคนรอคอยแล้วก็สนับสนุนเรา
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Inside กันทางช่อง trueinside เอช ดี นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fan page True Insight เอช ดี รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ